ใช้เป็นของซูซูกิ เป็นระบบ air lock ครับ ด้านหลังใช้เป็นของ VX80 ไปครับ เนินนี้ จะแก้ปัญหาได้หรือไม่ครับ ของสายบันเทิงเอนานอสกูนาแก ไปครับ ถ้าขึ้นเนินนี้ได้แล้วก็ มีโอกาสได้ลุ้นต่อครับ มีโอกาสได้ลุ้นต่อ คันนี้เป็นคันสุดท้ายแล้วนะครับ ไปลิควิดโมลี่ทางด้านหลังครับท้ายสนาม นะครับ
มาแล้วจ้าจ้าโอ้จะเอาตัวรอดไหมเฮ้ย เอาตัวรอดได้ โอ้ยจังหวะนี้นะครับต้องมาแล้วจ้าเจ้าเธอ
เข้าป่าเลยนะครับ
เอาแล้วรอเลยครับลุกต่อไปครับ
ลุ้นเข้าป่า ในสนาม รุ่นโอเพ่นจะไปวิ่งไหนต่อครับ เอามาวิ่งลายนี้ไหม
ในรุ่นปีกนกเตรียมตัวนะครับในรุ่นปีกนกจะวิ่งต่อจากรุ่นโอเพ่นนี้นะฮะปีกนกเตรียมตัวลายสปินนะครับปีกนก9 คน9 ท่าน 9 คันเดี๋ยวมารายงานตัวที่ซุ้มสตาร์ทด้วย
รุ่นโอเพ่นเอามาวิ่งไหนต่อครับ ถ้ามาวิ่งสนามนี้ก็อาจจะปรับแผนนิดหน่อย เอาละครับอีกเม็ดเดียว
ถึงเปล่า ถึงเปล่า
สายบันเทิงเอนานอสกูครับถือว่าถึงพอดี คันนี้ถือว่าได้เปรียบนะครับ
เดี๋ยวเดินหน้าเดินหน้าหน่อย
ดูลักษณะการวางล้อนะครับถ้าข้ามตรงนี้มาได้แล้ว
เดินหน้า เชือกก็ไม่ถึง เก็บ
ล้อหน้ายืด นะครับ
เก็บเว้น
ขึ้นผนังได้ดีมาก เกี่ยวแล้วนะครับ
สาวพี่การสาวเดี๋ยว
มีโอกาสนะครับอย่างนี้ครับ มีโอกาสคุมวินดีๆมีโอกาสนะครับ
การอย่านั่น
จากสายตาผมมองนี่นะครับ
การละออกละลบลักลบลบลัก
มีโอกาสนะครับอย่างนี้ เกมอย่างนี้ครับ เอาละครับ ลักษณะนี้นะครับการเดินพิษอย่างนี้ ได้นะครับการเดินพิษอย่างนี้ครับพิษตึงแต่คันเร่ง พิษตึงแต่คันเร่งครับ เกมอย่างนี้ครับ มาเจอหลุมดักอย่างนี้แล้วครับ ชนแน่นอนครับ ชนก่อนครับ ดีด้วยครับ ดีด้วย เห็นไหมครับ การไม่ต้องชกกัน เห็นดีด้วยครับ
ซ้ายมาหน่อยซ้ายมาหน่อย
ดู ดีด้วย สุดยอดนะครับโอ้โหการเดินทางมาที่เยี่ยมมากเลยครับ นี่นะครับสายบันเทิง NRน็อตสกรูโอ้โห มาเยี่ยมเลยครับ เร็วเลยเร็วเลย นี่ครับ เดินทางมาจากกทมเลยนะครับเร็วเลย เร็วนะครับ6 นาทีนะครับจะเอาชนะกับเมื่อกี้นี้หรือเปล่าครับเมื่อกี้6 นาที 41นะครับ6 นาที 41ครับจะชนะไหมครับจะชนะไหมครับเร็ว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